ช่วงนี้ปวดหัวไมเกรน สอบถามคุณหมอหน่อยค่ะว่าตัว New CB จะช่วยได้ไหมนะครับ จริงๆแล้วถ้าปวดหัวไมเกรนเนี่ยผมแนะนำว่าเริ่มต้นอย่างแรกเลยนะครับ คือการดื่มน้ำอย่างน้อยวันละประมาณ 2-3 ลิตรนะครับ เพราะว่ามีงานวิจัยบอกว่าเวลาเราดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยน้ำมันจะช่วยทำให้ความถี่หรือความรุนแรงในการเกิดไมเกรนเนี่ยลดลงครับ วิธีที่ 2 ง่ายมากคือการดื่มชาเขียวเช่นชาเขียวสูตรมัทฉะก็ได้ครับเพราะว่าเขามีงานวิจัยบอกว่า EGCG ที่อยู่ในชาเขียวเนี่ยมันสามารถลดความถี่ในการเกิดไมเกรนได้ครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งที่ถามคือเรื่อง New CB นะครับ ก็เป็นข้อที่ 3 ครับ ใน New CB เนี่ยมีคีเลตแมกนีเซียม ซึ่งตัวแมกนีเซียมนะครับ ถ้าเป็นสูตรคีเลตเนี่ยเขามีงานวิจัยว่ามันช่วยในการนะครับลดความถี่ในการเกิดไมเกรนได้ด้วย ดังนั้นสรุปแล้วมี 3 ข้อนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมสอบถามกับแอดมินหลังไมค์นะครับ